หมูยอทอดแบบว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วก็ที่อื่นเนี่ย หมูผสมแป้ง
อันนี้แป้ง
แป้งล้วน
<laughs>
มาที่นี่เราอยากติด texture กรอบๆใส่ผสมชุบแป้งนิดนึง
อ๋อ อร่อยอร่อยมาก อื้อหือ เห็นเขาว่าปลาร้าที่นี่โคตรเถื่อน
อ่ะลองสิคะ
มาแบบ influ นะตัวนี้นะ
อืม
อื้อหือ
เป็นไง
เถื่อน
<laughs> ซดน้
อื้อหือ แล้วกันน้ำตก
ำเฮ้ยมุมนี้สว่างหน่อย ไม่ต้องเด้งเอาเข้าเลยค่ะ
เนาะไม่ต้องเด้ง เนี่ยหมูเด้ง
อืม
อืม
ไม่
รากก็มีความแซ่บแต่ไม่เผ็ดมากไปสำหรับผมนะ
อืม ไม่เผ็ดแต่แซ่บ
อืม
ตามเรา
หมูสับต้มบ๊วยแต่เป็นแบบแซ่บนะคะ
อืม อืมเฮ้ยดีดี อ๋อมีเกี่ยมชายด้วยเหรอ
ร้อน
ฝากไงค้าง
<laughs> อร่อยจนขากันไกลค่ะ
อืม อืม เอ๊ะทำได้ดี
ใส่ถุงไหมใส่ถุงกลับบ้าน
เอ๊ะอันนี้คือแบบว่าแม่ง
หน้าตามันเหมือนตอนชิมนะ
ดีเลยอ่ะ
ต้มเรียกว่าต้มบ๊วยหมูสับแต่เรา mix ให้มันกลายเป็นเหมือนต้มเล้งนิดนึง
อืม
ลงคอนะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ไม่เปลี่ยนเลยกินไม่หยุดเลยอันนี้อ่ะไปอย่างอื่น
เฮ้ยแต่นี้แบบดีนะ คือถ้าใครแบบสายชอบสายแบบต้มเล้งแต่ไม่ชอบแทะเนี่ย
ดูเนื้อ
นี่ผักกาดดอง
เนี่ย เนี่ยจะมีหมู
อืม เป็นหมูสับไง
มีเกี๊ยมชายอ่ะ แล้วก็กินพร้อมพริกไปเลย อืม กุ้งแช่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 น้ำปลา
มีกระเทียมดอง
อืมอืม
ปกติจะเป็นกระเทียมสดแต่อันนี้เป็นกระเทียมดองใช่ไหมคะ
อืม อย่างแรกเลยคือกุ้งสดมาก
เด้งดึงดั่งเลยปะ
เด้งเด้งเด้งด้วยแต่ว่าพอกัดหางแล้วดึงอ่ะ เพื่อ
หลุดเลย
ให้มันหลุด ไอตัวเนื้อที่แบบอยู่ข้างในหางอ่ะติดออกมาปึ๊บเนี่ย อืม จริงสดสดสดมาก
ผักแก้มค่ะ
ส้มตำ อืม ครับยังไม่โดนน้ำ ผมชอบกินส้มตำที่แบบ จิ้มน้ำเยอะๆอืม
สดเป็นต้มจืด
เขาเรียกว่าน้ำสต๊อก
โอเคแนะนำหน่อยค่ะร้านไหน
ที่นี่คือ ร้าน Larbniyom นะครับผมอยู่ตรงไหนนะลืม
ให้เจ้าของร้านมาแนะนำเลยค่ะ
นวมินทร์
อ่า
อยู่นวมินทร์72ครับหรือจะเข้าทางเส้นช็อกโกแลตวิวก็ได้
อ่า
หรือว่าค้นหาพิมพ์ค้นหาใน search ใน
อืม
อ่า search
Google Map เลยครับพิมพ์ว่าลาบนิยม
โอเค ค่ะน่าจะง่ายกว่า
ก็คือใช่ ถ้าเกิดลูกค้าสะดวกมาทางเส้นช็อกโกแลตวิวก็จะถึงเกาะช็อกโกแลตวิว
อ๋อ
แต่ถ้าหรือว่าเข้าทางตลาดปักก็อยู่ตลาดปักวิกร
อ่า อ่าแล้วก็คือแบบที่นี่คือแบบรับแบบจัดเลี้ยงแบบว่าภายในแบบว่าอันนี้เนาะ
หลับ หลับ
เออแบบมันเหมาะ
ก็คือ
เหมาะนะ
ใช่ร้านจะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันธรรมดาเปิดเที่ยงถึง4 ทุ่มแต่ถ้าศุกร์เสาร์แล้วก็
อืม อืม
run ได้ถึง5 ทุ่มร้านจะหยุดทุกวันอังคารนะครับ
อืม โอเค
อืมจริงๆอืม
ก็มีห้องจัดเลี้ยงรองรับอยู่ก็มีล่าสุดก็มีน้องๆมาจัด เป็นวันเกิดเล็กๆอะไรอย่างเงี้
อืม
อ่าก็ออกแนวแบบว่ารองรับได้ประมาณแบบ50คนประมาณนี้เนาะอืมอืมอืม
ย ประมาณนั้น ที่จอดรถก็มีจอดสามารถจอดได้หน้าร้านเลย
ที่จอดรถก็มีพร้อม
ใช่ที่จอดรถดีมาก
แอร์เย็นฉ่ำครับมาลองอยากให้มาลองครับร้านสวยงามแล้วก็ขายอาหารราคาไม่แพงอาหารเราจะอยู่แค่70-80
อ่า
บาท
อ่า
อ๋อ
อาหารก็แบบ
ไม่ได้แพงครับเมนู
ก็เหมือนกินตามข้างทาง
ใช่แต่อันนี้คือ
อาจจะยกระดับนิดนึง
อ่าแต่ได้บรรยากาศที่ดี
ใช่ ใช่
แต่เรื่องรสชาตินี่คือแบบนัวมากครับผม
โอเค
มาโดนได้เลย
ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง No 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 คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ ข้ามเขาฟ้าหรือขุนเขา ข้ามแผ่น้ำหรือท้องทะเลกว้างใหญ่ ฉันจะไปหาเธอ